สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยายมุกดา Mukda Channel นะคะ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก อาจจะตรงทั้งหมดก็ได้ อาจจะตรงเป็นบางส่วนก็ได้เนาะ หัวข้อวันนี้ ถ้าเรา move on เขาจะทำยังไงนะ ถ้าเราจบความสัมพันธ์ move on เดินออกมาเขาจะทำอย่างไร นะ เพื่อง่ายต่อการทำนาย อย่าแยกไพ่เป็นสองกอง เอาด้านขวากันแล้วกันเนาะ มาเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูก่อนนะคะ มีใครกันบ้าง ใครกันบ้าง อะไรยังไง หนึ่งดาบ หลายท่านหลายคนเกิดปัญหาต่างๆ กำลังจะเปลี่ยนแปลง กำลังจะปรับความเข้าใจ กำลังจะดีขึ้นนะ คนธาตุลม เมื่อเรา move on เขาจะทำยังไง มันจะดีขึ้น นะคะ 9ถ้วย คนคนนี้หรือตัวเราณขณะนี้ไม่แน่ใจอะไรเลย ความรักหรือสถานะต่างๆไม่ชัดเจนนะคะ คนธาตุน้ำ 10ไม้เท้า ตอนนี้ไม่ว่าคุณหรือเขาแบกภาระหนัก ภาระอะไร แบกภาระความรู้สึก คุณก็รักไปมันจะรอดไหมนี่ เขาก็จะเอายังไงนะ คนธาตุไฟนะคะ โอ้ ครบทุกธาตุเลย 8เหรียญธาตุดินนะคะ ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน ครบทุกธาตุนะคะ กำลังโฟกัสไปที่เรื่องงาน ไม่อยากคิดเยอะคิดมากอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักต่อไปแล้ว เรื่องความรักเอาไว้ให้เป็นเรื่องของพรหมลิขิตดีกว่าไหม นะคะ เอามาสู่เนื้อเรื่องกันเลย ถ้าเรา move on เขาจะทำยังไง เนี่ย ขนาดป่านนี้เขายังตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย สองจิตสองใจ หรือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยังไม่มีอะไรชัดเจนนะคะ ถ้าเรา move on เขาจะทำยังไง เขายังไม่มีสถานะให้เราเลยนะคะ เขาจะทำยังไงเนี่ย 7เหรียญ บางท่านบางคน อยากจะเดินออกจากจุดที่เป็นอยู่ อยากจะ move on ออกมา คิดแล้วคิดอีก เขาจะตามไหมล่ะ เขาจะง้อไหมล่ะ เขาจะอะไรไหมล่ะ 7เหรียญนี่ คิดนะ แต่คิดแบบนิ่งๆ ง้อก็ไม่ง้อ อือก็ไม่อือ เลิกก็ไม่เลิกนะ คิดนะ แต่นิ่งนะคะ ถ้าเรา move on เขาจะเอายังไงนี่ ถ้าเรา move on เราจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าไหม คนคนนี้เขายังไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับเรา มีแต่คิด คิดแล้วก็คิดนะคะ หลายเรื่องหลายอย่างระหว่างเรากับเขา มันมีแต่เรื่องยุ่งๆ ไม่รู้เรื่องอะไร อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ ตัวคนนี้เขาก็ไม่ชัดเจนไม่เคลียร์ไม่อะไรเลยนะคะ The Moon เหงาเศร้ากลางคืนเราคิดเยอะคิดมากเขาก็คิดเยอะคิดมากเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไง ถ้าเรา move on ออกมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันจะดีกว่าไหมแบกความรู้สึกหนักถ้าอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปก็รู้สึกว่าอึดอัดไม่โล่งไม่สว่างมันเป็นอะไรในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันอยู่ที่ตัวเรานะเราจะตัดสินใจไหมไม่ต้องรอให้เขาตัดสินใจ เขาจะเอายังไงเขาหวังแต่ว่าอยากให้มันดีขึ้น อยากให้มันชัดเจนขึ้น อยากให้เรื่องราวต่างๆระหว่างคุณกับเขามันดีขึ้นเองโดยที่เขาไม่ทำไม่คิดอะไรเนาะเนาะคิดได้อะ แปดดาบ เราเครียดนะ เครียดคิดเยอะคิดมากตัวเขาก็คิดแต่ไม่รู้เขาคิดเรื่องอะไรโน่นคิดแผนคิดวางแผนแต่ไม่รู้คิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เราไหมล่ะ นะคะตัวเราเครียดคิดเยอะคิดมากนะ The Sun ถ้าเรา move on เขาจะเป็นยังไง เขาจะตามไหม ถ้าใครคิดจะ move on move on ได้นะถ้าคุณ move on ออกมาได้ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะแต่คุณจะกล้า move on ไหมล่ะตัวคุณเองก็มีแต่บอกว่าจะเลิกจะเลิกแต่ไม่เลิกสักที บอกว่าจะไปจะไปแต่ไปไม่พ้นสักทีนะคะ ตัวเขาจะทำยังไงตัวเขาก็ชิวๆตัวนะ คนคนนี้ บางครั้งบางทีดูเหมือนรัก แต่ก็บางทีก็เหมือนไม่รักไม่รู้เขาจะเอายังไง ถ้าเรา move on ออกมาเขาจะเป็นยังไงโอ้ยเขาสบายเลย ไม่คิดเยอะคิดมาก The Justice นิ่งคือคำตอบนิ่งคือเงียบ ถ้าเรา move on ออกมาได้ยายว่าจะดีนะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ The Temperance ไพ่เมเจอร์ทั้งนั้นเลยนะคะถ้าเรา move on ออกมาได้จะเป็นผลดีกับเราถามว่าเขาจะตามไหมเขาคิดนะคิดเอาดูดิว่าเขาจะตามไหม ทำให้เราอึดอัดอยู่ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางคนอาจจะเป็นมือที่สามของคนอื่นบางคนอาจจะมีมือที่สามเข้ามาในชีวิตครอบครัวเรา บางทีอาจจะแย้งว่าฉันไม่ผิดฉันกับเขาเคยรักมาก่อน บางทีอาจจะแย้งว่าฉันไม่ผิดเพราะคุณกับเขาแยกกันอยู่ยังไงก็เป็นมือที่สามนะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ตัวคนกลางตัวเขาเขาจะปล่อยให้ปัญหาลอยตัว คือหมายความว่าฉันมีงานทำฉันก็ทำงานฉันมีเรื่องต้องทำฉันก็ทำไป ฉันไม่ออกมาแก้ปัญหาอะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นิ่งเงียบซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ปัญหาต่างๆที่พบที่เจอ เราต้องตัดสินใจนะคะไม่ต้องให้คนอื่นมาตัดสินใจเรื่องชีวิตของเรา มันเป็นด้วยวิบากกรรมเป็นด้วย เวรกรรมของเรา ที่มาพบมาเจอนี้ ที่มาอยู่เป็นแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ถ้าใครว่างๆให้ทำบุญถวายน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะเล็กๆน้อยๆ5 บาท 10 บาทไม่เป็นไร นะคะ สิ่งดีๆจะกลับมา หรือถ้าเราทำบุญสบายถวายน้ำถวายสังฆทาน เขาอาจจะมาง้อก็ได้นะคะคนคนนี้ ถ้าเรามูฟออนเขาจะเป็นยังไง เขาอยากจะมาง้อนะเขาขอเวลาเนี่ย ขอเวลา ทีแรกทำเป็นเก่งไม่ง้อไม่สนไม่อือไม่แคร์นิ่งเงียบมัน เขาคุณจะมาก็มาไม่มาก็เรื่องของคุณเขาจะเป็นอย่างนี้นะนานๆไปก็อยู่ประมาณนี้แหละเอาตีนไก่หน้าผากอยู่ คิดได้แล้วไง ว่าจะเอายังไงใจจริงเขายังรักอยู่นะคะแต่บางครั้งก็หึงไม่มีเหตุผลเนาะ บางครั้งก็หึงไม่มีเหตุผลเขาอยากกลับเข้ามาเป็นครอบครัวอีกนะคะหรือถ้าใครบางคนอดไม่ได้ทนไม่ไหวมูฟออนออกมา จะเป็นผลดีกับเราเราจะเจอคนที่ใช่จะเจอสิ่งดีๆนะคะ ในคำถามนี้ก็ถามว่าถ้าเรามูฟออนออกมาเขาจะทำยังไงเขาจะเป็นยังไง บางครั้งเขาก็บอกว่าเขาคิดถูกบางครั้งเขาก็บอกว่า จะมาง้ออะไรประมาณนี้นะถ้าคุณมูฟออนออกมาได้ชีวิตคุณจะดีขึ้นเด้อถ้าคุณจะรอเขาต่อไปมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ ดวงและความรักการงานการเงินเรากำลังดีถ้าเราออกมาจากจุดนี้เราอาจจะได้เจอคนทางไกลเจอคนที่ใช่ก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่ง บางคนอาจจะพูดคุยอยู่กับคนทางไกลหรือข้าราชการทหารตำรวจก็เป็นไปได้ บอกว่าจะชัดเจนจะชัดเจนเขาก็ไม่ชัดเจนสักทีพอเราจะยื่นคำขาดจะเลิกจะเลิก เขาก็จะตามเนี่ย เขาไม่ชัดเจนสักทีโลกสองใบของเขายังอยู่ นะคะคิงถ้วย คนคนนี้อาจจะมีคนอื่นในความสัมพันธ์แล้วมาคบกับเราหรือตัวเรามีคนอื่นอยู่ก็เป็นไปได้ นะคะเขาเริ่มเครียดแล้วล่ะพอคุณบอกว่าจะมูฟออนจะเลิกเขาเริ่มเครียดแล้วล่ะ อยากจะตามอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ ยังไงก็ขอคุยก่อนอย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่งทิ้งฉันไปอะไรประมาณนี้พอเราจะทิ้งนะคะ อยู่ที่เราตัดสินใจเพราะว่าตัวเราชีวิตเรา ใครจะมาบงการเราไม่ได้นะคะบางครั้งบางทีเราคิดว่า เราทำถูกไหมบางทีเราคิดว่าเราจะไปต่อได้ไหมกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะอยู่ที่เราตัดสินใจเด้อถ้าเราอยู่ต่อไปก็ต้องอดทนนะคะ สามถ้วย จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเขาจะตามมาง้อจริงๆด้วยนะคะ คนที่มีปัญหากันคนที่ทะเลาะกัน คนคนนี้ถ้าเรามูฟออนจะเป็นยังไงแรกๆก็ทำเป็นบักเก่งโน่นนี่นั่นสุดท้ายยังรักยังคิดถึงอาจจะมีการตามนะเนี่ย คิงเหรียญคนคนนี้มักจะปล่อยให้ปัญหา ผ่านไปไม่แก้ไม่อะไรไม่อือไม่ฮือเป็นคนนิ่งๆเป็นคนเงียบๆเป็นสุภาพบุรุษเป็น รักนะแต่ไม่แสดงออก จะทิ้งนะก็ไม่ไปสักทีนะคะ สถานะความสัมพันธ์เรากับเขามันไม่ค่อยชัดเจน เป็นได้แค่คนพูดคนคุยเป็นได้แค่คู่นอนอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเรามูฟออนออกมาเขาจะเป็นยังไง เขาก็อยู่ได้ แต่เวลาเขาพูดเขาจะพูดว่าฉันอยู่ไม่ได้ฉันรักคุณนะคุณอย่าทิ้งฉันไปนะโน่นนี่นั่นชักแม่น้ำทั้งห้ามาเลย คนคนนี้ปากหวานจะตายเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เสน่ห์แรงถ้าเลิกกับคนนี้เขาจะคบคนนั้นถ้าเลิกคนนั้นเขาก็จะคบคนนั้นเขาไม่ได้คบอยู่แค่คนคนเดียวนะคนคนนี้เสน่ห์แรงนะคะ เป็นไปได้ว่า อยู่กับเราก็บอกว่ารักเราอยู่กับคนอื่นก็บอกว่ารักเขาเนาะ นะคะ เด็กถือเหรียญส่องอยู่ส่องอะไร ส่องความเคลื่อนไหวของเรานานๆทีส่องครั้งหนึ่งแต่ก็ยังส่อง นะคะเหมือนรอคอยนะ เหมือนรอคอยรอคอยใครรอคอยให้เขามาง้อรอคอยให้เขามาพูดมาคุย โอกาสที่เขาจะมาง้อโอกาสที่เขาจะมาพูดมาคุยก็ได้เป็นไปได้เนี่ย เขาอาจจะมาง้อถ้าเขามาง้อก็ภายใน3 วัน 5 วันนี้นะคะใจเย็นๆบางทีบางครั้งเขาบอกว่า เงินหาได้แต่ใจเหงา อยากมีใครสักคนอยู่ในชีวิตนะคะใจเย็นๆ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ว่าตัวเราหรือตัวเขามักจะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะคะขอให้สมหวังกันทุกคนนะคะถ้าเรามูฟออนออกมา เขาเป็นยังไงตามหัวข้อ แรกๆก็ทำเป็นสบายดีเงียบนิ่งต่อไปก็ทุรนทุรายเขาอยากมาง้อนะคะ